นิยายเสียงเรื่องผู้พันเถื่อนคนนี้มิใช่บิดาเจ้า ประพันธ์โดยวาย วิซ่า อี พี สิบเจ็ด ตอนจบ เมื่อพลทหารออกไปกันหมดแล้ว หานเย่ว์ก็เดินเข้ามาหาคนที่นั่งหันหลังให้อยู่ที่โซฟา นั่งข้างๆสี่อย่างแล้วจับมือข้างที่ชกฝาผนังมาดู เลือดมันออกจนแทบไม่เห็นเลยว่ามันลึกแค่ไหนไหนจะรอยฟกช้ำตามตัวหายแห่ง เป็นห่วงมู่เฉินมากก็ตามมันไปสิ ซีหยางตัดพ้อพร้อมกับสะบัดมือออกทำราวกับเด็กแสนงอน หานเย่ว์ถอนหายใจทั้งพ่อทั้งลูกดื้อเหมือนกันไม่มีผิด เขารู้ว่าตอนนี้ซีหยางกำลังน้อยใจที่เขาเข้าข้างผู้ชายอีกคน แต่มู่เฉินคือคนที่มีพระคุณต่อเขามากเขาจำเป็นต้องช่วยเหลือทุกอย่าง งั้นผมไปละ คนถูกท้าทายทำท่าลุกขึ้นจะเดินออกไปจริงๆ แต่ยังไม่ไม่ทันจะก้าวขามือแกร่ง ก็ดึงเขามากอด ไม่อย่าทิ้งพี่ไปอีกเลยได้ไหมแค่นี้พี่ก็จะช้ำใจตายอยู่แล้ว แล้วที่พี่ไปทำผู้หญิงท้องผมไม่เสียใจหรือไง หานเย่ว์สะบัดหน้าหนีเป็นคราวที่เขาจะงอนบ้าง พี่ไม่ได้ทำหมิงหรูท้องนี่ไงหลักฐาน ซีหยางรีบเอาใบตรวจการตั้งครรภ์ของหมิงหรูให้หานเย่ว์ดู และพี่ก็รู้ด้วยว่านายกับมู่เฉินไม่ได้แต่งงานกันจริงๆแต่แกล้งเล่นงิ้วตบตาคนอื่นไปทั่ว บอกพี่หน่อยได้ไหมทำไมนายถึงหนีพี่มา พี่ทำอะไรผิด หานเย่ว์กลืนน้ำลายเฮือกเขารู้ว่าสักวันต้องมีวันที่ความลับเปิดเผยแต่ไม่คิดว่าเร็วขนาดนี้ แล้วตอนนี้ซีหยางดูจะไม่พอใจมาก ไม่พอใจแล้ว ยังไงล่ะในเมื่อตอนนั้นเป็นเขาเองที่จะบังคับให้เขาทำแท้ง ตอนนอนนั้นผมได้ยินพี่พูดกับท่านนายพลเจียงว่า ถ้าผมท้องพี่จะฆ่าลูกในท้องของผมทิ้งถึงแม้พี่ไม่รักผมแต่ผมก็มีหัวใจผมรักลูกผมจึงต้องอุ้มท้องหนีมาแล้วบังเอิญมาเจอกับพี่มู่เฉินเขายื่นข้อเสนอว่า หากยอมลงนามในหนังสือสัญญาแต่งงานปลอมๆเขายินดีจะรับเป็นพ่อของเด็กในท้องและดูแลเป็นอย่างดี ตอนนั้นผมไม่มีทางเลือกเพื่อให้ลูกรอดชีวิตผมจึงยอมร่วมมือกับพี่มู่เฉิน พูดถึงตรงนี้น้ำตาหานเย่ว์ก็พลันจะไหลออกมา ซีหยางคว้าเอาหานเย่ว์มากอดอีกครั้ง โธ่เอ๋ยเจ้าเด็กโง่พ่อที่ไหนจะคิดฆ่าลูกตัวเองได้ลงคอ ที่พี่พูดไปแบบนั้นก็เพราะว่าไม่อยากให้เรื่องที่เราคบกันถูกเปิดเผย พี่ผิดเองที่ยังไม่พร้อมจะบอกใครๆว่านายเป็นภรรยาพี่ หานเย่ว์เงยหน้ามองเขาตาปริบๆไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเท่าไหร่ ซีหยางเหมือนจะอ่านความคิดของคนในอ้อมกอดออกจึงพูดขึ้นว่า นายรู้ไหมเรื่องคืนนั้นเป็นแผนการของเซินเซียนเพื่อนสนิทของนายทั้งหมด เซินเซียนหรือจะเป็นไปได้ยังไง หานเย่ว์รีบดันตัวซีหยางออกมองหน้าเขาอย่างไม่เข้าใจ นี่นายคงไม่รู้สินะว่าถูกเพื่อนเอาไปหลอกขายให้โรงคณิกา อีกทั้งวันนั้นเซินเซียนยังวางแผนให้นายเข้าใจฉันผิด เพื่อให้นายหนีไปอยู่กับเขาแล้วเซินเซียนก็จะจับนายส่งให้นายพลเจียง หานเย่ว์ได้ยินเช่นนั้นก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ถ้านายยังไม่เชื่อฉันอีกเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเอากลับไปที่เซียงหยางกัน ไปถามที่โรงคณิกากับนายพลเจียงว่าเซินเซียนทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า น้ำเสียงและสีหน้าของซีหยางดูจริงจังเคร่งเครียดมาก บวกกับที่ผ่านมาเขารักและดูแลเป่าๆเป็นอย่างดี ดังนั้นหานเย่ว์จึงตัดสินใจจะเชื่อเขาอีกครั้ง ผมเชื่อพี่ เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะหานเย่ว์ ซีหยางยกขึ้นมาลูบโครงหน้าสวยของหานเย่ว์คนที่เขารักมาตลอด ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ครับเอ่ยจบเขาก็ถูกคว้าตัวล้มไปอยู่ใต้ร่างสูงใบหน้าหล่อเข้าใกล้มาจนหัวใจของหานเย่ว์เต้นผิดจังหวะ พี่คิดถึงนายจังเลย ซีหยางมือหนาสอดเข้าใต้เสื้อหานเย่ว์แล้วลูบเอวบางถูเนื้อเนียนจนถึงหลุมสะดือเล็กร่างบางถึงกับเกร็งตัวจนหายใจติดขัดเสียดื้อๆพับพี่ซีหยาง แต่ตอนนี้ไม่ได้นะลูกน้องพี่อยู่ข้างนอกเต็มเลย พี่คิดถึงนายจนทนไม่ไหวแล้ว สิ้นคำเขาก็ประกบปากบทจูบปากเรียว อือ หานเย่ว์ส่งเสียงครางหวานให้เขาได้ยินเสียงเมื่อเขาขบเม้มที่ริมฝีปากหานเย่ว์ก่อนจะดันลิ้นอุ่นสอดแทรกดูดลิ้นเล็กให้สั่นไหว ร่างบางสั่นสะท้านไปหมดกลิ่นคาวเลือดจากบาดแผลในปากของเขาผสมกับน้ำลายปะปนพร้อมกับความรุนแรงจากกอจูบของเขา อาพี่สี่อย่างเจ็บมืออยู่ไม่ใช่เหรอ หานเย่ว์พยายามหาเหตุผลหยุดเขาไว้ในขณะที่ดันอกแกร่งของซีหยางออก แต่กลับกลายเป็นว่าเขายื่นแขนให้ซีหยางถอดเสื้อเขาออกได้ง่ายขึ้น พลึบ เฮ้ยพี่ หานเย่ว์รีบเอามือเล็กมาปิดบังส่วนหน้าอายอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ซีหยางขยับมาคร่อมตัวเขาอยู่ บาดแผลแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกและมันก็ไม่เป็นอุปสรรคกับการที่เราจะรักตรงนี้ด้วย เขาจับมือของหานเย่ว์ไว้เหนือหัวอีกครั้งเพื่อตัดความรำคาญที่จะมาปกปิดของสวยๆงามที่เขากำลังดูอยู่ จากนั้นก็ฉกปลายลิ้นอุ่นแต่สัมผัสที่ใน YouTube จะตัดฉากเล่าร้อนออกทั้งหมด ท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านได้ที่เว็บไซต์เด็กดี เด็กดีตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง เมื่อผลัดจูบออกเขายิ้มออกมาก่อนจะหอมแก้มแดงๆของหานเย่ว์ซึ่งตอนนี้นอนหอบกระเสาอย่างหมดแรง พี่คนหื่นทำอะไรแบบนี้ได้ทุกที่เลย มือเล็กทุบไปที่อกของซีหยางด้วยความเขินอาย พร้อมกับบอกให้เอาส่วนนั้นที่ยังคาอยู่ในตัวเขาออกไป ว่าพี่ไม่ได้นะ นายทำให้พี่หื่นเอง ชอบโทษคนอื่นอยู่เรื่อย หานเย่ว์หน้าแดงจัดตอนนี้จะถึงเวลาลูกเลิกเรียนแล้ว เราไปรับลูกกันเถอะ หานเย่ว์หาทางหลีกเลี่ยงไม่ให้คนหื่นจัดเขาอีกเป็นรอบที่สอง จริงด้วยวันนี้พี่จะได้ฟังลูกเรียกว่าป้าอย่างเต็มปากเต็มคำสักที เมื่อพูดถึงลูกขึ้นมาหัวใจเขาก็พองโต ในที่สุดเป่าเป่าก็เป็นลูกของเขาจริงๆแล้ว วันต่อมาณคฤหาสน์ตระกูลถัง นายพลถังนั่งหน้าเครียดฟังลูกชายทั้งสารภาพเรื่องราวทั้งหมดออกมาเมื่อฟังจบก็ตวาดออกมาว่า บัดซบลูกชายอัวแต่ละคนหาเรื่องให้อัวปวดหัวไม่เว้นแต่ละวันพวกหรืออยากให้อัวอายุสั้นกันหรือไง เขาแทบอยากจะบ้าตายลูกชายคนโตมาสารภาพว่าเป็นคนทำน้องสะใภ้ท้องเมื่อสี่ปีก่อน กว่าจะตามหากันเจอก็เกือบจะเสียทั้งลูกทั้งเมียให้น้องชายรู้ถึงไหนอายไปถึงนั่น ส่วนลูกชายคนเล็กก็ดันไปร่วมมือกับหมิงหรูมาหลอกพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายว่า ท้องกับซีหยางจนเดือดร้อนกันไปหมด ผมต้องการแต่งงานกับหานเย่วอย่างถูกต้องเสียงลูกชายคนโตเอ่ยขึ้นหลังจากที่เขาปรับความเข้าใจกับหานเย่วแล้ว ก็ต้องลงกันว่าจะทำเรื่องราวทุกอย่างให้ถูกต้องตามที่ควรจะเป็น นายพลถังมองหน้าลูกชายทั้งสองนิ่งๆกำลังใช้ความคิดอย่างถี่ถ้วนที่สุด ในการที่จะจัดการลูกทั้งสองที่โตพอจะจัดการชีวิตของตัวเองได้แล้วตอนนี้ลูกทั้งสองนั่งก้มหน้าลงยอมรับผิดทั้งหมด ที่ได้ทำแล้วเหลือแค่ว่าเขาจะจัดการยังไง เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่เลือกที่จะพูดกับคนพี่ก่อน ซีหยางหรือพาหานเย่วกับหลานฉันกลับมาอยู่บ้านไม่ต้องอยู่ที่อื่นอีกแล้ว ส่วนเรื่องแต่งงานของมิงหรูอัวจะจัดการยกเลิกให้จากนั้นนายพลถังก็หันหน้าไปที่ลูกชายคนเล็ก ส่วนลือป้าไม่รู้ว่าลือน้อยใจอะไรป้าหนักหนาถึงไปลงกับพี่ลือป้าขอโทษลือด้วยแล้วกัน คำขอโทษของพ่อทำเอามู่เฉินถึงกับน้ำตาคลอ ป้าผมขอโทษที่สร้างปัญหาให้หนักใจ เอาเถอะเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว เราก็ผิดด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ ต่อไปใครมีอะไรในใจก็ให้พูด ให้ปรึกษากันดีๆเรามีกันแค่สองคนพี่น้อง นายพลทั้งตบบ่าลูกชายทั้งสองคนต่อให้ลูกผิดยังไงคนเป็นพ่อก็อภัยให้ได้เสมอ ครับป้าสองหนุ่มรับคำพร้อมกันวันหยุดสุดสัปดาห์ ตระกูลทั้งมาเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลทางใต้ทั้งครอบครัวเมื่อมาถึงที่พักซีหยางฝากเป่าๆไว้กับอาม่าแล้วจูงมือหานเยี่ยวมาเดินเล่นที่ริมชายหาด สายลมจากท้องทะเลพัดค่อนข้างแรงหนาวไหมซีหยางถามพลางโอบไหล่ของหานเยี่ยวเอาไว้ไม่ลืมที่จะหอมแก้มเนียน อื้ออะไรนี่คนเยอะก็สามีหอมภรรยาผิดตรงไหน อายคนอื่นเขาอื้อพอแล้วไม่ห่อแล้วไปเดินเล่นกันต่อเถอะ หานเย่วจับมือซีหยางเดินไปพร้อมกับรอยยิ้มดีใจที่วันนี้ได้อยู่ด้วยกันซีหยางพาหานเย่วมานั่งที่แท่นปูนเรียงยาวกั้นชายหาดเอาไว้วันนี้แดดไม่ร้อนมากหรอกเหมาะกับวันดีๆที่สุด หานเย่วรักพี่ไหมครับหานเย่วก้มหน้าหนีสายตาคมที่จับจ้องเพื่อเอาคำตอบถามอะไรตอนนี้กัน ว่าไงรักพี่ไหม พี่ละรักผมไหม ใครว่าเขาจะยอมเป็นฝ่ายโดนจี้กันรีบย้อนถามคืนจะดีกว่าพี่ถามก่อนนะ ก็ผมอยากได้ยินก่อนนี่ครับหานเย่วส่งเสียงออดอ้อน ถ้าพี่บอกก่อนพี่ขออะไรนายต้องตกลง คำขอของซีหยางทำเอาหัวใจหานเย่เริ่มเต้นแรง วันนี้เขามาแปลกๆถามเรื่องไม่ค่อยเข้าใจ ได้สิ หานเย่ตอบรับเสียงเบาในขณะที่ซีหยางลุกขึ้นก้าวขาถอยหลังแล้วคลุกเข่าลงต่อหน้า เขาจับมือเรียวไปจูบหนึ่งครั้งสบตากับหานเย่ ทุกเรื่องราวที่ผ่านมาพี่อาจจะเคยทำร้ายจิตใจนายเคยปล่อยให้ช่วงเวลาดีๆระหว่างเราหายไป พี่อยากจะขอบคุณที่ยอมให้พี่ได้แก้ไขในทุกๆอย่างได้มีโอกาสได้เจอกับเป่าเป่า ได้มีโอกาสได้ดูแลลูก ในฐานะพ่อพี่รักนายนะหานเย่ว ฮึกพี่สีหยาง หานเยเว่จับใบหน้าหล่อของเขาพร้อมกับลูบแก้มสากของเขาอย่างซึ้งใจ เป่าเป่าตัวน้อยตอนนี้ถือช่อดอกไม้กับกล่องแหวนเดินเข้ามาให้ป้า วันนี้เขาไม่ทำเสียแผนนะเพราะมีคนคอยบอกคือพี่มู่เฉินป้าอีกคนนั่นไง ขาเล็กค่อยๆเดินอย่างระวังยิ้มแป้นอย่างมีความสุขป้ามาเด็กชายตัวน้อยยื่นของให้ป้าอย่างของเขาก่อนจะรีบวิ่งกลับไปรับรางวัลจากป้าเฉินที่ยืนลุ้นจนแทบใจจะวาย หานเย่มองบรรยากาศรอบๆตอนนี้ด้านหลังของเขาถูกจัดเป็นงานแต่งย่อมๆได้เลยล่ะ ไปแอบทำกันตอนไหนแล้วยังมีญาติผู้ใหญ่ต่างยืนลุ้นไปกับคนตรงหน้าเธอหันมาสนใจคนตรงหน้าซีหยางไม่รอช้า หานเย่แต่งงานกับพี่นะซีหยางยิ้มให้เขาอีกครั้งก่อนจะเปิดกล่องเล็กออก แล้วหยิบแหวนเพชรน้ำดีที่เขาสั่งทำมาสำหรับสองคนแล้ว ก็จี้สร้อยสำหรับเป่าเป่าตัวน้อย ครับหานเย่ตอบตกลงอย่างไม่ลังเลยิ้มให้เขาก่อนจะรับดอกไม้ที่ยื่นให้ ตอนนี้หน้าเขาแดงไปหมดแล้วซีหยางสวมแหวนให้กับหานเย่พร้อมกับจูบที่แหวนที่ถูกสวมใส่นิ้วนางข้างซ้ายก่อนจะยื่นแหวนอีกวงให้เด็กหนุ่มสวมให้เขาบ้าง ผมรักพี่นะครับหานเย่สวมแหวนให้เขาไปด้วยความตื้นตันเย่เย่เสียงตบมือโห่ร้องด้วยความดีใจให้กับทั้งคู่ซีหยางยืนขึ้นก่อนดึงหานเย่เข้ามากอดเอาไว้อีกครั้งตอนนี้ครอบครัวของเขาสมบูรณ์แล้วล่ะ หานเย่เป็นของเขาอย่างสมบูรณ์ไม่มีใครสามารถพรากพวกเราให้จากกันได้อีกแล้ว ซีหยางสัญญากับตนเองว่าจะต้องรักและดูแลครอบครัวของเขาให้มีความสุขตลอดไปจบบริบูรณ์ หากชอบนิยายวายสนุกสนุกฟังทุกวันแบบนี้กด subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ ท่านผู้ฟังสามารถความเมนติชมได้นะครับ แอดมินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของผู้ฟังครับขอบคุณครับ
城市的街灯在闪烁，你的微笑像星火，每一步脚印在诉说，我们的故事在延续着。夜晚的风轻轻吹过，你的眼神那么柔，心跳在为你而加速，我知道这是爱的节奏。每一个明天，我只想和你一起度过，在你身。